เวลาคนเท่ๆเขาทำข้อมูลกันนะครับ เขาจะทำกันแบบนี้เนาะ สมมตินี่คือข้อมูลของเรา ผมอยากเห็นยอดขายของ Air Conditioner ในประเทศอาร์เจนตินา แล้วก็ออสเตรเลีย ออสเตรีย แคนาดาด้วยอะนี่ครับ ข้อมูลขึ้นมาปรากฏบนหน้าจอแล้ว โดยแค่กดแค่ตรงนี้ เหมือนเป็นแถบให้เลือกข้อมูลอะไรสักอย่าง วิธีทำก็สุดแสนง่ายครับ ก็คือไปตรงหัวตารางตรงนี้นะกดเข้าไปเลย จากนั้นไปที่ Insert ไปที่ Table มันจะถามเราว่าตารางนี้มีหัวไหม ตอบว่ามีสิครับ ข้างบนก็คือข้างบนมีหัวเรียบร้อยเนาะ มันจะใส่สีให้เรา คราวนี้เราสามารถมาแก้สีตรงนี้ก็ได้ตามใจปรารถนาเลย ข้อดีของการทำ table อย่างนี้ก็คือ ถ้าเรามีสูตรไหนที่เราใส่ไปในตารางใช่ไหมครับ แค่เรากด insert สูตรนั้นจะ input อัตโนมัติให้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาใส่ slicer ก็คือกดตรงนี้ไปที่ insert จากนั้นหาคำว่า slicer ที่อยู่ตรงนี้ โอเค มันจะถามเลยว่าคุณต้องการจะฟิลเตอร์ด้วยอะไรบ้างเนาะ หลักๆ ถ้าผมอยากจะรู้ ผมอยากจะรู้ region เป็นหลัก ผมอยากจะรู้ country เป็นหลัก และถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะรู้ item ด้วยว่าตารางเนี้ยแต่ละรายการสินค้าขายไปที่ที่ไหนบ้าง ตอบตกลง มันจะให้ตารางเรามาอย่างนี้ครับ 3 ตารางที่เราเลือกไว้เนาะ คราวนี้เราสามารถเล่นตารางกับตารางเหล่านี้ได้เต็มที่เลย มันจะทำหน้าที่เหมือนฟิลเตอร์ ปกติแล้วเราต้องมานั่งกดตรงนี้เพื่อที่จะฟิลเตอร์ใช่ไหมครับ แต่เรากดที่ตารางนี้แล้วทำได้เลย สมมติผมอยากจะเห็นแค่ข้อมูลของประเทศอาร์เจนตินาเท่านั้น ผมกดเข้าไป มันฟิลเตอร์อาร์เจนตินาทั้งหมดให้ ทีนี้ผมอยากจะเห็นข้อมูลที่ขายเฉพาะ Air Conditioner เท่านั้น อ่ะ นี่คือรายการขายแอร์ที่อยู่ในประเทศอาร์เจนตินาที่อยู่ในภูมิภาคนี่ครับ LATAM แค่นี้เอง พอใส่ slicer ปุ๊บงานเราดูเทพมากๆ แล้วเราก็ดูเก่งมากๆด้วย ไปลองใช้กันดูครับ
อย่าลืมกดติดตามและแชร์ความรู้ให้เพื่อนด้วยนะครับ